โช้คสปริงเสียครับผม โช้คหน้ารั่ว แล้วก็สปริงเสีย ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ เปลี่ยนสปริงสองข้าง เราใช้ประแจก็ได้ครับ งานเล็กๆ ไม่ใช่งานใหญ่ ออกมาแล้ว เรียบร้อย สปริงเสียกับซีลรั่วครับ ต้องเปลี่ยนทั้งคู่เลยครับ